สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาล่าบอสกันนะคะ มีอุปกรณ์
แต่พบว่าไอ้ น้าบอลกับน้า ตัวพอดีเลย
เหมือนตกกระจาย
นาริต ครับ แทนที่จะกัดวิ่งหนี
นก
ต้อง ด้านนี้ต้องแคทเข้าไปละ ไอ้ค่อม ข้างบน
นู่นนะครับ
ลงไป
โอ้ไม่ได้
แคท ไอ้คลิปให้มันลอยขึ้นไปแล้วกัดไป
เออ
นะ
แบบนี้นะใครชอบตีแบบนี้ไง
<laughs> อ่าฮะ
แต่เขาทำไม่ได้ ตลกนะจริงอะนะใช่ เวลาเขาโพสแล้วหนูขำแล้วหนูโพสเลย
ใส่ฮานะใส่ฮาเฮ้ยเฮ้ย ฮาเฮ้ยเฮ้ย
มาตอนคุยกันเนาะ เมื่อกี้ไม่ได้ส่งใช่ไหม
ตามแล้วตามอยู่มาเลยมาเลย เลยมาเลยเลยอย่าหยุดอย่าหยุดตามเอาเลยตาม
เมื่อกี้ไม่ได้ส่ง
ยาวเลยนะแค่นี้เลยนะ ติดป่า มันไม่มีช่วง
มันไม่มีช่วงเอาอะเนาะ
เตรียมชนป่าก่อนไม้มันขวางก่อน ถ้าเราโล่งเสียงแล้วเมื่อกี้เนี่ย
นี่ไหมมันเป็นปลาสว่าง
นี่ไงเอาจริงแล้ว
นี่ละ นี่ละ สวยเหลือเกิน
ช่อนวะ
โอ้
โถ่เอ้ย
โอ้ เอาไหม
<laughs> เอาไหมอุ้ย
เอา
ตัวเล็ก
ให้มันโตๆเหอะ
ปล่อยไปเหอะ เย่
ไข่แตก
ช่อน แต่ช่อนก็ไปช่อน บานเลยอะ เห็นปะ
นะ
เห็นปะ
เห็นสิฉันเห็น อยากตีบ้างเลย
ตีปะมันตีข้างหน้าไหม
เร็วๆตีไป
อุ้ยตกใจ
ที่วัดที่เป็นอะไร ไม่เป็นไร
ไม่หิว
ทำไมหลุดอ่ะ
แล้วนนท์ทำไมรถสายหย่อนอย่างเงี้ยนนท์
ทำไมวัดอ่ะแล้วทำไมอยู่ดี
ไม่อยู่
ตีไป
เพิ่งยืนมาวัดอ่ะทำไมไม่นั่งวัดอ่ะ โอ้ย
ต้องนั่งอยู่อย่างนี้สิครับถ้าตีทำไมมันนานจังแล้วก็ปล่อยสายหย่อนนานนานมากเลย
มันอมขนาดนั้นแล้วว่า
เมื่อกี้เหมือนมันไม่ตึงอะใช่มันยังไม่โดน เมื่อกี้เหมือนมันไม่ตึงอะใช่มันยังไม่โดน
ไม่ใช่มันไม่ อยากให้สายหย่อนนะ
ใช่ไปมึงนะติดไอ้นี่ เดี๋ยวก่อน
อะไรอ่ะ
ติดไอ้ต้นเนี้ย
มาเลยมันมาได้
ไม่ดึงไม่เป็นไรอย่างนั้นอ่ะดึงออกมา
เอออย่าย้อน
โหเหยื่อมานี่เลย
อย่าตกใจดิวะ
เล่นเลยอย่าเอามาทางนี้เล่นไปทางนู้น
กิโล
หมดแล้วมั้ง
ไปก่อนเล่นไปก่อน
เดี๋ยวกันนะ
เบ็ดมันงอนะ
ใช่ เดี๋ยว ยังไม่หมด
สามรูป่ะ
<laughs> ไม่อะ
สองเหรอ
ใหญ่กว่า
นะ
เดี๋ยวก่อนนะครับใช่
กลัวเห็ดหักอ่ะ
ไม่หักหรอก
วู้ฮู้ อ่า ฮู้
ดึงไป ไม่ถ่ายรูป
เย้ ใช่แท็กหน่อยครับ แท็กหน่อยแท็กหน่อยแท็กหน่อย
แหม มองไม่เห็นมือคน
เอ้ยเอาแท็ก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 
เอากดต้องนานเอาไม่ได้ถ่าย
แท็ก เอา
แล้วกล้องเธอก็เปิดป่ะ
เปิดดิ
ชี้หายแล้ว
แท็กโถ่เอ้ย
จับคางดีๆ
ตัวนี้หูใหญ่เกินฉันปล่อยไม่ได้หรอกนะ
อย่าปล่อยเอง เดี๋ยวนะ
ให้มันตั้งตัวตั้งขึ้นมาดิมันนอนอยู่
อ่ะ เอานอนก่อนเลย
ถ่ายยัง ถ่ายได้ปะ
มันต้องยื่นอย่างเงี้ย
หนึ่งสองทุกที่เราถ่ายแนวนอนหรือแนวตั้งวะ
ถ่ายเยอะๆถ่ายเยอะ
นอนนอนนอน
ๆ
งั้นละหนึ่งสอง
นั่นแหละ เอายื่นเบ็ดมายื่นปลามา
หนึ่งสอง ยื่นปลามาหนึ่งสอง
เอานิ้วจริงๆนิ้วคน ใส่สวิงก่อนก็พักปลาก่อน มาใส่ไหม
ถ่ายไป
มันนานขึ้นมานานมากเลย
ขึ้นมานานเลยอะตัวนี้
เธอจะเอามือไปจับหางมันไม่ได้ โอ๊ยหนักอ่ะกี่โลนะ
ประมาณ4 โล 5 โลครับ
น่าจะ4-5 โล
4 โลมันหนักขนาดนี้เลยเหรอ4-5 โลเหรอทำไมตอนยกดัมเบล 5 โล
ไปแล้ว
ไล่ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราไปหากินข้าวเที่ยงกันนู้นนะบางกะดี เอา
ทำไมมันต้องทำติดตั้ง
สวย อ๋อ
หุยหุยดัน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  หุยหุยดัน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  ใหญ่ด้วยนะน่ะ
เธออยู่ในท่าที่
ย้ำ
วัดได้แน่นๆเลย ฉันเคลียร์ให้เธอแล้วเอาให้เต็มที่เลย
น้ำมันลงมาระแวงป่ะครับ
มันเรื่องธรรมดาอยู่แล้วครับธรรมชาติ ขึ้นสุดตอนเที่ยง เรื่อยๆ ขึ้นเรื่อยๆช่วงบ่ายสองก็ขึ้นสูงสุดนี่ตอน 8 โมง 6 โมง47มันจะดัน
เอา
ตายอ่ะ
ชะโด
ชอบนะ
เหรอ
โด
ไม่ใช่
ผมว่าชะโดนะ
เหรอ
กัดดังตุ้มอ่ะ ชะโดชะโด
ไม่โดนนะ
ไม่โดนเหรอ
เออ
ชะโด
โดใช่ไหม
ไม่โดนอ่ะ
โดครับ อยู่ในผักบุ้งนั่นแหละ มันชอบสีชมพูเหรอ
ชิบหายแล้ว
ทำไมอ่ะ
พันหมดหมดเลยตอนยกมา
<laughs>
วิ่งออกมาจากป่าบุ้งใช่ไหม กำลัง
ไม่
ในป่าฮะในป่าเลย
มันอยู่ในป่าเลย เธอตีไปดิ
เนี่ย ตีอยู่นี่ไง
กำลังดูโทรศัพท์อยู่พอดีได้ยินก็ตุ้มอย่างเดียวเลย
เธอว่าชะโดใช่ไหม
ชะโด
เป็นจังหวะวัดพอดีลบเลย
เนี่ยมันไม่โดนเห็นปะเหยื่อไม่เป็นไรเลย ไม่เหมือนข้างวัดน่ะ เฮ้ยโดน
ไหน
ขาดเลย
จริงปะ
นี่ไงใช่ไหม
เป็นรอยฟันปะล่ะเออใช่โดน แต่ไม่โดนเบ็ด
อย่างเรือเรือเออใช่มันไม่โดนเบ็ดโดนแต่หางทำไงดีเอาหน่อยเว้ย
จังหวะมันกัดโดนกัดไม่โดน เหยื่อมันเด้ง แตกแน่นอนเลยงานนี้
มันไม่แดกใช่ไหมกูกลับแล้วนะ
<laughs>
สักพักว่ามันก็จะแดกเธอ
ต้องเอาตัว
อืม
ตักเข้าลง เก็บมาเลยขนาดนี้รีบเก็บเลย กัดมันกัดอยู่ตรงปากป่าแค่นั้น ป่าแค่นั้น เอา สายมันเป็นอย่างนั้นนะมันยังไง
เออมันยังไงไม่รู้อะนะชัย
ทำไมมันนานจังเลยอ่ะ
นั่นน่ะดิ
ทำไมลีลาอีกแล้วอ่ะ
ไม่รู้ว่าเป็นอะไรไม่รู้วันนี้ อะไรวะ
มันต้องโดนแล้วตะเกีย
เมื่อกี้ทำไมไม่วัดวะ
ไม่มันเหมือนมันสายมันยังไม่ตึงอ่ะ
ถ้ามันค่อยรู้ ใช่ มันจะมาตกเอาไปกินแต่เช้าเป็นประจำที่เป็นสายแค่สาย เออ เกือบแล้วเกือบ
เกือบแล้วเกือบแล้ว
เกือบแล้ว แยกโลกต่อไปไม่ท้อเลย ตัวอื่นเยอะแยะ
โอ้ยร้อนเนอะ อื้อหือ นี่ไงทำไม
โอ้ยโทษทีนะเจ๊โทษทีโทษทีโทษที
เอาเร็วเอาเร็วเร็ว
มันน่าใช่ตีแล้วกัดอ่ะ
โอ้ย เกือบโดนหน้าขอโทษนะ
ไม่โดนนะคะ ไม่รู้อ่ะทุกทีถ้าจะมีลกหนูก้มหน้าก่อนเลย
มันน่าใช่ตีแล้วกัดทำไมผมตีไม่กัด
ตีตามหมา
เห็นไหม
ตีไม่ลึกเข้าไปข้างในอ่ะ เอาเข้าไป
ต้องบอกต้องส่งมาเลยอะตะเกียหวดทันทีเลยอะ เพราะมันส่งไม่ได้เรือมันไหลไง ตกเลยเนี่ย
อื้อหือ
บอกให้ตกส่ง
ทำไมไม่ส่ง หนึ่งสองอ่ะไม่เอา
บอกว่ามันไม่คลายง่าย ขาดแล้วมั้ง
ฮะ
ไม่ขาดไม่ขาด
ขาดนะเอา
เปลี่ยนไหม
ส่งมาที่ส่งให้มันคาบเลยปลามันกินเหยื่อ มันไม่กัดเล่น
มันกัดตรงนั้นเหรอต้องตีไปลึกป่ะ
ไม่ลึกหรอกเรือมันขยับตามมาเรื่อยๆเลย
ไม่ลึก
ไม่งั้นฉันก็ต้องตีได้บ้างสิ
เอาเดี๋ยวตีดิ
ส่งหน่อยส่งนานๆหน่อยไม่เป็นไร
ครับ
คาบสายวิ่งเลย
ให้มันคาบสายวิ่งเลยใช่ไหม
ได้ มันไม่คลายง่ายอยู่ จะกัดแล้วกัดอีกกัดจนหลุดเลย กัดไปแล้วนะฮะ หดหดอยากหดหดไว้หดหดไว้เออตั้งไว้ตรงนั้นน่ะ
ไม่หลุดแล้วนะใช่
นะ
หลุด
ทำไมอ่ะ
ติดไอ้นี่
ติดอะไร
ผักบุ้ง
ไม่เธอต้องเย่อแบบให้มันลอยออกมา
ดึงมา หัวไม่ดี
เจอกันใหม่
ถอดกันป่ะ
ได้ครับ
ของนาย
ทั้งสองช็อตเลย โอเคอย่าเพิ่ง